ทรายจะสอนวิธีการปรับค่าผงนะคะ ในตู้เครื่องดื่มหยอดเหรียญ3เมนูค่ะ วิธีการนะคะ เดี๋ยวเรามาดูและทำไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เปิดตู้ชั้นนอกนะคะ แล้วก็เปิดชั้นในออกมาค่ะ สังเกตนะคะที่มุมซ้ายมือด้านล่างนะคะ ให้ปรับคันโยกค่ะที่อยู่ฝั่ง off นะคะ ให้ไปที่ on ค่ะ เพื่อเปิดการตั้งค่านะคะ แล้วก็มาดูที่ด้านนอกเลยค่ะ จะมีไฟสีเขียวกระพริบอยู่นะคะ พร้อมกับขีด 3 ขีดสีแดงที่ขึ้นบนหน้าจอค่ะ แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกดปุ่มโหมดค่ะ ก็คือ MODE นั่นเองนะคะ ปุ่มนี้เลยนะคะ กดค่ะ ครั้งแรกก็จะขึ้นนะคะ วิธีการตั้งค่าผงเครื่องดื่มเลยค่ะ A 2.3 เนี่ยก็คือช่องแรกเลยนะคะ เอสเปรสโซ่ค่ะ เราต้องใช้ปุ่ม down ปุ่ม up นะคะ ในการเพิ่มหรือลดค่ะ แต่วันนี้เราจะมาเพิ่มทั้งหมดเลยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นคาปูชิโน่จะแทนด้วย B นะคะ แล้ว C เนี่ยก็คือโกโก้นะคะ ก็คือ A ช่องแรกนะคะ เราจะมาปรับเลยนะคะ เพิ่มขึ้นนะคะไปที่ 4.7 กันค่ะวันนี้ ที่จริงเนี่ยเราจะปรับกันให้อยู่ที่ประมาณ 4.7 ถึง 4.8 นะคะ เพื่อให้ความเข้มข้นของเครื่องดื่มเนี่ยอร่อยจนทำให้ลูกค้าติดใจนั่นเองค่ะ A ค่ะ กด up ไปเรื่อยๆนะคะ 4.7 แล้วก็หยุดนะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูช่องคาปูชิโน่ก็คือ B ค่ะ นี่นะคะก็ปรับขึ้นไปค่ะ ให้กดปุ่ม up นะคะ ตึงตึงตึง up กันค่ะ <laughs> กดจนกว่าจะไปถึง 4.7 นะคะ ที่จริงเนี่ยคาปูชิโน่อะถ้าเราต้องการให้เข้มข้นมากๆนะคะ ก็ปรับไป 4.8 หรือ 4.9 ได้เลยค่ะ เพราะเขาจะต้องมากกว่าเอสเปรสโซ่นะคะ โกโก้เต็มที่เลยนะ เอาให้อร่อยสุดๆเนี่ยก็คือ 5.0 ค่ะ โกโก้เราก็จะปรับนะคะ ขึ้นไปที่ 4.7 4.8 ประมาณนี้ อันนี้คือการสอนการปรับค่าผงด้วยตัวเองนะคะ ยิ่งเข้มข้นยิ่งขายดีค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะให้กดโหมดนะคะ จนกว่าจะไปถึงขีด 3 ขีดนะคะ เพื่อเป็นการบันทึกการตั้งค่าในครั้งนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เปิดเข้าไปด้านในเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ปรับคันโยกนะคะ มาที่ฝั่ง off ค่ะ เพื่อให้ตู้ของเรานะคะทำงานค้าขายได้ปกติค่ะ ขอบคุณนะคะ มีอะไรสงสัยสอบถามใส่มาได้เลย